ไปได้
ไปได้
ช่วยลูกช่วยหลานทำมาหากินเนาะ
พูดถึงหลักเกณฑ์มันก็ใช่ใช่ไหมแต่พูดถึงว่า
จ้า
หน่วยงานของรัฐก็หาทางออกให้
จ้าจ้า ก็ประมาณนั้นแหละดู
ครับ
ท่าทีเขา
หาทางออกอยู่
จ้า
ป้าขายของที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
มาประมาณไอ้สงกรานต์นี่ก็ขวบ2 ปีแล้ว
2 ปี
จ้ะ เขาเพิ่งมาเพิ่งได้ ถมดินแค่ อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
อ๋อถมดินที่ข้างหลังร้านนี่ใช่ไหม
จ้ะหลังร้าน
อันนี้เป็นโครงการอะไรครับพอทราบไหม
โครงการอะไร ที่เขามีเงินเข้าหมู่บ้านอ่ะ ได้ไอ้นั้นนะเขาเรียกอะไรนะ
เรียก ตลาดประชารัฐหรือเปล่า
จ้ะ ประมาณนั้นแหละของ
พอขายได้ไหมครับ
ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้แล้ว
อืม
แต่ก่อนทำขนมเกือบไม่ทัน ประมาณสัก 2,000 3,000 พอได้อยู่แต่ก่อนตอนยังไม่มีโควิดนะ ตอนนี้ไม่ได้เลย <laughs> วันละ200 300ยังจะ
เอ๊ะนี่เป็นเขตของแขวงทางหลวงชนบท
ค่ะ เขตของทางหลวงชนบท
เพราะ แต่ป้าลอง ลองเล่าตั้งแต่เริ่มแรกที่เขาให้สร้าง
ตอนแรกเขาผู้ใหญ่เขาบอกว่าให้มาจับจ่ายไอ้จับ ที่ขายของเป็นตลาดนัดพอดีตลาดนัดไปไม่รอดมันไม่มีคนมาทีนี้ก็เลยผู้ใหญ่หมู่7บอกว่าไปสร้างทำเป็นเพิงนั่งขายจะได้ไม่ร้อน จ้ะพอดีก็เลย สร้างมาได้ประมาณสัก ปีกว่าเขาพูดอยู่แล้วบอกว่าเขาบางทิวทัศน์เขาจะให้รื้อออกอย่างนี้จ้ะ แต่ดูรอดูก่อนแต่คุยกันก่อนเมื่อวานเขาไปที่ศาลากลางเขาบอกว่านัดเขาจะคุยไกลเกลี่ยกัน
อันนี้ก็
เพื่อ
ผ่านการประชาคมก่อนแล้วใช่ไหม
จ้ะหมู่บ้านเขาฉันไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้นะฉันอยู่บ้านหมู่8
อืม
แต่หมู่บ้านนี้เขา เช่าให้อย่างนี้ก็เลยไม่เช่า
อืม อืม
จ้ะ
มา มีญาติอยู่ที่นี่ใช่ไหม
จ้ะมีญาติ ผู้ช่วย
อืม
เลยมาจับจองค่ะแต่ก่อนมาร้านนี้มาลูกครึ่งหนึ่งเขามาเริ่มแรกเขามาครึ่งหนึ่งทีนี้พอเขานี่เขาบอกว่าให้ทำให้วางทางให้เขาก็ไม่ยอมเนาะเขาอยากได้ร้านใหญ่ใหญ่มาทางนี้
อืม
ก็เลยเขา ก็เลยสร้างมาก็เลย บัง เขาจะยกทางนู้นทีหลัง ก็เลยบอกว่า เออแล้วแต่
อืม
จ้ะ
อันนี้ส่วนมากก็เป็นคนแถวพื้นที่หรือเปล่าที่มาขาย
จ้าพื้นที่นี้แหละมันไม่มีไปไหนหรอกมีแต่แถวพื้นที่แหละมีหมู่7หมู่8หมู่ ส่วนมากคนนี้ก็หมู่7มีแต่หมู่7หมู่8หมู่5แค่นั้นเอง แค่หมู่
ในละแวก
จ้ะ หก
ที่มาขายคืออยู่ในละแวกนี้หมด
จ้ะอยู่ระแวกนี้หมดค่ะ ก็
ในหมู่7แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงใช่ไหมฮะ
จ้ะ ตำบลโคกยางเหมือนกัน
คุณน้อยก็ยังบอกว่า
หลังจากที่เกิดเรื่อง ทางแขวงทางหลวงชนบท
นี่แขวงทางหลวงเขาย้ายอันนี้มาถึงริม
ให้ รื้อ
นี่ริมคาพอดีเลย
ตลาดประชารัฐแถวหมู่7ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ บางร้านก็ ปิดร้านชั่วคราวนะเพราะว่ามีเรื่องมีราวที่ ยังไม่มั่นคงในการ ที่จะทำมาค้าขาย อันนี้ร้านอะไรครับ
นี่ครัวอีสานใต้
ขายอะไรบ้าง
รื้อได้แต่ว่าเราขอเวลานิดนึง
จิ้มจุ่มส้มตำ ข้าวขาหมู
ทุกอย่าง
เราก็ได้นิดนึงพูดถึงอ่ะแต่ว่าเรารู้อยู่ว่าต้องรื้อ
อันนี้ทำไมปิดร้านครับเนี่ย
พ่อหยุด
ก็ปิดเนาะหมดอารมณ์ขาย
หมดอารมณ์ขาย
<laughs>
เพราะเขาจะไล่ว่างั้น
ไม่ใช่อะดิ
มันไม่ทำอะไร
ใช่ผมทำไงอ่ะ
แล้ว
รู้อะไรพรุ่งนี้ไม่รู้นี่ไม่รู้เนาะ
จะไปทำอะไรต่อครับเนี่ย อันนี้รอแต่เขาบอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วลงทุนเยอะไหมครับเนี่ย
ก็
สร้าง
80,000 กว่า แล้วผมเทพื้นอีก 30,000 มัน 30,000 กว่า
ก็ลงทุนประมาณ
เกือบแสนนะ
ขายได้นานยังครับนี่
40,000เลย
6 เดือน
แล้วได้ทุนคืนหรือยัง
ยัง
ก็ลำบากเนาะ
แต่ทางนู้นครับไม่เดือดร้อนหรอก ผมเป็นผู้ใหญ่
เขาให้รื้อถอนช่วงไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ซึ่งกันเมื่อวาน เนาะ
สถานที่ตรงนี้ก็เป็นจุดสี่แยกบ้านโครดแล้วก็
ป้ายชุมชนนี่เนาะตลาดชุมชน
องค์การบริหารส่วนตำบลโคกยางนะครับบริเวณสี่แยกซึ่ง ร้านค้าเหล่านี้ก็จะเป็นร้านค้าที่ผ่านการประชาคมแล้วก็ได้รับอนุญาต
ในหมูกระทะ
แขวงทางหลวงชนบทนะครับเพื่อที่จะทำการก่อสร้างในโครงการ งบประมาณของประชารัฐนะครับ เมื่อปี2 ปีที่แล้ว แต่ณเวลานี้ก็มี เจ้าของพื้นที่ที่อยู่มีที่ดินอยู่ข้างหลังนะฮะได้ ร้องเรียนไปยังแขวงทางหลวงชนบทสุรินทร์เพื่อให้รื้อร้านเหล่านี้นะครับทำให้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านแถวนี้ไม่พอใจนะครับ ก็ได้ร้องเรียนไปถึงทาง จังหวัดนะ ก่อนที่ทำการก่อสร้างตรงนี้ก็ได้ผ่านการประชาคมหมู่บ้าน แล้วก็ขออนุญาตทาง แขวงทางหลวงชนบทสุรินทร์แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลโคกยางก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ ทำการก่อสร้างตลาดนะครับ เพื่อบริการลูกค้านะครับดังนั้นก็ เป็นประเด็นที่เจ้าของที่ดินที่อยู่ด้านหลังนะครับ อ้างว่า บดบังทัศนียภาพของ ที่ดิน เพื่อจะมีอาคารปลูกสร้างมาตามหลัง บางร้านก็ ปิดนะครับชะงักนะครับในการที่อยากจำหน่ายสินค้า ครับนี่ก็เป็น ป้ายหลักฐานโครงการตลาดชุมชน กองทุนหมู่บ้านผักว่าหมู่ที่ 7 ตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับได้รับงบประมาณสนับสนุน ตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนอย่างยั่งยืนโดยศาสตร์พระราชาตามแนวทางประชารัฐนะครับจากสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติหรือสตบจำนวน 300,000 บาท ดำเนินการเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2561 นะครับ ก็จะเห็นตาม ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับมีการก่อสร้าง ตลาดที่มาตรฐานนะครับ เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน อย่างแท้จริงนะครับ แล้ว
ป้ายขาดเลยนั่น ไม่ได้หรอกอย่างนี้เลยขายดี
ก็ช่วงนี้ก็มีปัญหาในการ ร้องเรียนกันนะครับ เรื่องของการปิดบังทัศนียภาพ ของเจ้าของที่ดินที่อยู่ด้านหลังนะฮะ ทำให้ร้านค้าหลายๆร้านก็ ทำการปิดตัวลงชั่วคราวนะครับ ไม่สามารถที่จะจำหน่ายได้ ก็อยู่ที่ทางแขวงทางหลวงชนบทนะครับ ว่าจะให้ จำหน่ายต่อหรือว่าจะให้รื้อหรือว่า
หรือยายวันไหน
จะให้ สรุปยังไงก็ต้องว่าต่อไปนะครับ มีความเห็นยังไงบ้างครับ
ผมก็อยากให้ ต่อสักปีสองปีแหละ
อันนี้เพิ่งทำนะ
ใช่ครับ
อย่างน้อยสัก ปีสองปีก็ยังดี
ใช่ครับได้ทุนคืนบ้าง
ให้อยู่ต่อเพราะลงทุนมาเยอะแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าให้รื้อแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรตรงไหน
โอ้ยผมก็ไปโดนมุดตะมูปลา <laughs> ให้ทำไงอ่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงยุคโควิดด้วย
ใช่ครับ
การหาเงินหาทองก็ลำบาก
ใช่ เนี่ยไข่เจ้ายังไม่มีจ่ายเลย เดือดร้อน
เดือดร้อนหลายราย
ใช่ครับ
ครอบครัวก็เดือดร้อนด้วย
ใช่ครับ
หนี้สินก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นก็
เห็นใจด้วยเหรอ
อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีส่วนรับผิดชอบ เห็นใจ ให้อยู่ต่อ
ใช่
ทีนี้ทาง ทีมข่าวเราก็จะ ประสานทางผู้หลักผู้ใหญ่ว่ามีการออมชอมอะไรยังไงให้ เพราะทุกคนก็ลงทุนมาเยอะแล้วก็ลำบากมาเยอะแล้ว กว่าจะเข้าที่เข้าทางก็ใช้เวลานานพอสมควร นะฮะ ก็ครอบครัวเดือดร้อน รายได้ก็ไม่มีนะครับในช่วงนี้นะฮะ นี่คุณอะไรครับ
ผมไปรษณีย์ครับ
คนบ้านไหนฮะ
คนบ้านเสมสุข ลูกตะบัว
มา
บ้านเสมสุข
ขอเช่าพื้นที่ตรงนี้ทำมาหากิน
ไปครับ
ก็เพิ่งลงทุน ไปเยอะแยะมากมาย
45,000 ที่พื้นอีก30,000 กว่าเกือบแสน แต่ผู้ใหญ่ลงทุนว่า10 ปี มัน10 ปีนะ10 ปีก็บานเลย
นี่เพิ่งทำได้ไม่กี่เดือนเอง
6 เดือนครับ
ก็มีเรื่องมีราวไม่ต้องยุติ
เนี่ยถึงทะเลาะกับลูกกับเบียเนี่ย
นี่ขนาดทะเลาะกับครอบครัวเลย
ตอนนี้สินไม่มีต่างใจครับ อึดอัด10 ปีอะไร อันนู้นโยนให้นี่อันนี้โยนให้นู้น ไปมีเพื่ออะไร ก็มีโฉนดเนี่ยตั้งนู้นก็สร้างจะกดดันพวกผมออกนะ ทำไมผู้ใหญ่ผู้ช่วยไม่บอก ลงทุนมาเท่าไหร่อะ น้องผมก็ด่าผม ผมก็เป็นหนี้เป็นสินเขา แต่ผมยังไงผมว่าเขาบอกเอ้ยเดี๋ยวยื่นให้แค่นี้ ไอ้เสาร์นี้เขายื่น ผมลงทุนเท่าไหร่อะ แค่6 เดือนเนาะ น้องสาวโอ้สาลงทุนให้เป็นแสน เอาที่ไหนได้เนาะ โอ้